สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ จะทำโดยนายธนกิจ ดวงใจ ม.4.9 เลขที่16 และนายธนายุต ใฝ่ขวัญ ม.4.9 เลขที่31ครับ สาเหตุที่รถยนต์เป็นอันตรายต่อธรรมชาติ 1. การเผาไหม้เชื้อเพลิง การปล่อยก๊าซเรือนกระจก รถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น เบนซิน และดีเซล เป็นแหล่งสำคัญในการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีบทบาททำให้เกิดภาวะโลกร้อน โดยคาร์บอนที่ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียจะเข้าไปสะสมบนชั้นบรรยากาศ ทำให้ความร้อนดวงอาทิตย์ที่ติดอยู่ในโลกมากขึ้น และนอกจากนี้ยังปล่อยแก๊สไนโตรเจนออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ และสารประกอบอินทรีย์ ทำให้มีฝุ่นละออง PM 2.5 ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์และสิ่งแวดล้อม 2. มลพิษทางเสียง เสียงจากการเคลื่อนที่รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้และการหมุนรอบของล้อจะทำให้เกิดเสียง โดยเฉพาะจะทำให้พื้นที่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น มีมลพิษทางเสียงเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ผลกระทบต่อสัตว์โดยใช้มลพิษทางเสียงอาจจะรบกวนสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกับถนนหรือแหล่งขนส่ง 3. ผลกระทบจากการผลิตรถยนต์ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การผลิตรถยนต์ต้องใช้วัสดุหลายประเภท เช่น เหล็ก อลูมิเนียม พลาสติก เป็นต้น ซึ่งต้องการใช้พลังงานสูงในการผลิตโดยเฉพาะในกระบวนการหลอมเหลวและการแปรโลหะ ซึ่งมีการปล่อยมลพิษและใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีจำกัด 4. การใช้พลังงานฟอสซิล การพึ่งพาพลังงานฟอสซิล รถยนต์ส่วนใหญ่ยังคงพึ่งพาพลังงานจากน้ำมันและดีเซล ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่สามารถทดแทนได้ จากการขุดเจาะและการขนส่งน้ำมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การปล่อยก๊าซมลพิษในระหว่างกระบวนการขุดเจาะและการขนส่งน้ำมัน และการทำลายพื้นที่ทางธรรมชาติที่เกิดจากขุดเจาะ 5. ขยะและการกำจัดรถยนต์เก่า ขยะรถยนต์เมื่อรถยนต์เก่าไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป มักจะถูกทิ้งหรือทุบทำลาย ส่งผลให้เกิดขยะจากการทำลายรถยนต์ เช่น ยางรถยนต์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ แบตเตอรี่ หรือสารเคมีที่ใช้ในระบบเบรก นอกจากนี้การกำจัดที่ไม่เหมาะสม หากเกิดการกำจัดที่ไม่เหมาะสม รถยนต์เก่าที่ไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลของสารพิษที่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศอีกด้วย 6. การจราจรและใช้ที่ดิน การใช้ที่ดิน การขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับรถยนต์ เช่น ถนนและที่จอดรถ ต้องใช้ที่ดินจำนวนมาก ส่งผลให้การใช้ที่ดินในพื้นที่ธรรมชาติถูกจำกัด เช่น การทำลายป่าและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า การแยกนอกจากนี้การแยกการใช้ที่ดินพื้นที่สำหรับการขนส่งรถยนต์มักจะไม่มี การใช้ประโยชน์จากการเกษตรธรรมชาติ หรือ ที่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ 7 การปลดปล่อยมลพิษ จากการระเหยของน้ำมัน การระเหยของเชื้อเพลิง น้ำมันเบนซินที่ดี และดีเซลที่ใช้ในรถยนต์อาจเกิดการระเหย เมื่อเติมน้ำมันหรือการขับขี่ทำให้เกิดการปล่อยสารมลพิษ เช่น สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ซึ่งสามารถทำให้มลพิษทางอากาศและมีผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์ และนี่คือรถยนต์ของแต่ละยุคเป็นรูปเพิ่มเติมนะครับ สรุปเกี่ยวกับรถยนต์ที่อันตรายต่อธรรมชาติ รถยนต์กลายเป็นมลพิษต่อธรรมชาติจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการผลิต การระเหยของน้ำมัน การสร้างขยะรถยนต์เก่า และการทำลายสิ่งแวดล้อมจากการขยายโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรับรองการใช้รถยนต์ส่งผล ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และระบบนิเวศในระยะยาว ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ